โอเค ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้า ตอนนี้ประสบการณ์หรือว่าเลเวล clan เรานะครับ สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหนึ่งนะครับ เหลือแค่หนึ่งร้อยสิบเก้าแต้ม มาดูกันเลยดีกว่า วินาทีในการขึ้นเลเวลเจ็ดสิบนะครับ ไปกันเลยครับผม ไม่มีเวลา ไม่มีเวลา โทษทีนะเพื่อนสาว โทษด้วยละกัน <laughs> รู้ว่าเลยเป็นผู้เล่นเก่าแน่ๆเลย ย่อ แต่ว่าเราจะต้องทำคลิปอะสิ เธอสามคนต้องออกคลิปแล้วจังหวะนี้ <laughs> ไก่ก็ร้องไม่หยุดเลย ผมไม่เลี้ยงไก่นะแต่ข้างบ้านเขาเลี้ยงอะอืมประมาณนั้น โทษทีนะผู้สาว ยิงไม่โดนเลยอ่ะอุ้ย เดี๋ยววันนี้มาพันยาก่อน เพิ่งจับนะ แต่เพิ่งตาแรกของวันเลย หกโมงเช้า เฮ้ยเรื่องสายมันดึก เฮ้ย ยิงไม่โดนเลย โอเค ต่อเมาส์นะทุกคน ผมโกรธด้วยประเด็น ก็เป็นวันนี้เป็นทีมไปวันที่เจ็ดเนาะ ที่เจ็ดกุมภานะครับ
Nope. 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 Nope.
โทษทีนะผู้สาว โทษทีนะ โทษที เราต้องอัดคลิปว่า แค่เกมเดียวก็ขึ้นแล้วอะไม่รู้ว่าเกมเดียวขึ้นหรือสองเกมขึ้นนะทุกคน เอาต่อไปเรื่อยๆ คือเราจะต้องทำอย่างนี้อ่ะเพื่อน จริงๆผมก็ชอบย่อนะ เพราะว่าการย่อเนี่ยมันก็บ่งบอกว่าเออเราเป็นผู้เล่นเก่าเหมือนกันแล้วนะ เออคือแบบ เรา อยู่ในยุคเดียวกัน ที่ย่อต้องได้เพื่อนเลยอะไรเงี้ย คือผมเข้าใจดี แต่ว่านี่ทำคลิปไง เดี๋ยว add เพื่อนเขาก่อนแล้วกัน โอเค ไป add เพื่อนเลย ปกติผมจะไม่ add เพื่อนมั่วๆเนี่ย เออแต่นี่ผม add เพื่อน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไมค์ก่อนนะ ฮัลโหลผู้สาว ฮัลโหลได้ยินปะ <laughs> พอดีว่าเราทำคลิปอยู่ตอนนั้นตอนนี้เราก็อัดคลิปอยู่นะ คือว่าเราอ่ะใกล้เวลเจ็ดสิบแล้วไง เออเลยแบบ หาคลิปลงด้วยประเด็นน่ะ ตอนนี้กำลังอัดคลิปอยู่เลย จริงๆเราก็ชอบย่อนะแต่ว่านี่อัดคลิปอยู่ไง เดี๋ยวเนี่ยเกมหน้าก็ขึ้นเวลเจ็ดสิบแล้วเนี่ย <laughs> ขอโทษนะที่แบบต้องยิงก่อนนะ ใช่ตอนนี้อัดคลิปอยู่ เดี๋ยวไว้เล่นด้วยกันใหม่นะ แล้วพี่ไม่ใจดีบ้างอะ <laughs> ไม่ไม่ตอนนี้อัดคลิปอยู่เลยนะอัดคลิปแบบ real time เลยยังไม่ได้หยุด stop เลยเลย เดี๋ยวจะไปตัดต่อลงอะไรเงี้ย ใช่ ตอนนี้ใกล้เวลเจ็ดสิบแล้ว พอดีอัดคลิปไงว่าเออแบบเราใกล้ขึ้นเวลเจ็ดสิบแล้วนะเป็นผู้เล่นเจ็ดปีอะไรเงี้ย เพราะว่าเล่นมาตั้งแต่ปีสองพันสิบแปดอะไรเงี้ย ลง TikTok อ่ะใช่ใช่แล้วก็ลง YouTube ด้วยเป็นสตรีมเมอร์ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นหรอก <laughs> โอเคเดี๋ยวไปก่อนนะ เจอกันครับ โอเคผมบอกไปเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวไปกันต่อเลย มันแบบไม่สามารถอัดแบบบันทึกเสียงใน เสียงเราได้อะแต่มันบันทึกเสียงเพื่อนได้แล้วก็ ไอ้นั่นอะ ผมไม่เข้าใจว่าต้องทำยังไงมันต้องมีแอปช่วยหรืออะไรสักอย่างเลยแหละ คือมันเป็นระบบป้องกันอะเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะป้องกันอะไรขนาดนั้น มันต้องหาแอปตัวช่วยมั้ง เออ สรุปเกมนี้ไม่น่าได้นะทุกคนเหลือเกมนี้แหละต้องในสองเกมนะครับ ไปกันต่อ โอ้ โดนเฟิร์สเลย ผู้สาวสู้ สุดจริงเมื่อกี้รีบเข้าไปด้วยประเด็น คนเล่นสไนตึงมากเลยนะสมัยเนี้ย แล้วก็พวก toxic ก็ยังมีเหมือนเดิมเนาะซ้ำศพ สำหรับผมนะเอาจริงพวกแอคอะไรอย่างเงี้ยหรือเต้นท่าทางใส่อะผมไม่ซีนะ แต่ถ้าเป็นการซ้ำศพอะถือว่ามันเป็นการเหยียดสูงสุดละสำหรับผมนะ เออผมก็จะไม่ให้อภัย เนี่ยปกติผมก็จะแบบเล่นเสร็จผมก็จะนั่งกดนั่งไม่ได้แอคใส่ใครก่อนเลย จะนั่งจะอะไรอย่างงี้ตลอดเป็นการบอกว่าเออเราเคารพศัตรูนะอะไรอย่างเงี้ย บางบางตัวก็ เออเข้าใจก็ ไม่อะไรกับเราแต่บางตัวก็เลื้อนเหมือนเดิมก็ซ้ำศพ ไกลเกินเนี่ย ผมไม่ได้ตั้งค่าเนี่ย เมาส์มันเลยหลอนง่ายๆหรอก ไปก่อนไปก่อนไปก่อน คือเปิดมาเข้าเกมเลยไงประเด็นนะ ไหวเปล่าวะ ผมไม่ไหวอะ ซ้ำศพไหม จะซ้ำเปล่า โหเกือบตายแม่งไม่ตายเฉยเลยมันเอา skill อะไรมาวะเนี่ย โอ้ skill highlight เกลือนเลยอะช่วงเนี้ย <coughs> ปืนยูซี่ skin ยังกากเลยอะแบบ เกมอะเนาะอย่างที่เข้าใจ มันต้องเติมอะ pay to win จัดเลยเกมเนี้ย โอ้ โปรเปล่าวะเนี่ย เวลาผมเจออะไรแปลกๆผมรายงานหมดเลยจริงๆทุกตี้ทุกเกมทุกโหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าผมเห็นไอ้อะไรวะไอ้โปรของไอ้ผู้ถ้วยอะแม่งเกรียนจริงนะเว้ยหรือบางทีก็อาจจะมีแบบเขาเรียกว่าโปรแบบสคริปต์อะโปรเนียนอะฟุกๆนะอาจจะโดนแบนก็ได้เออพยายามแบบเราต้องรายงานบ่อยๆอะถ้าเจออะไรที่มันแบบยิงแปลกๆอะมันไม่แน่ไม่นอนนะเกมมันก็ไม่ดีตรงนั้นด้วยประเด็นอะต่อให้คุณเก่งมากแค่ไหนก็ตามแต่ถ้ามี skin ปืนที่ดีนะ stack ปืนที่มันดีนะก็แพ้อยู่ดีอะเพราะเกมนี้มันสุดยอดจากใจผู้เล่นแบบเจ็ดปีนะสวยเฮ้ยเขามาดูด้วยเขามาดูด้วยสองคนนั้นนะ A B C D กับไอแลนด์นะไอแลนด์เขาไม่แต่ไอแลนด์นะสวยน่ารักอะให้แบบให้เลี้ยงให้เหรียญอะไรด้วยน่ารักน่ารักโซคัสเลยเออเอาตามเราเลือกปืนดีกว่าพูดตายละ <laughs> มัวแต่ชมเขาจบเลยสวยฮะอ๋อเราเราไอ้นี่นี่ว่ะลืมไปเบอร์ทุกคนพอดีแบบเราต้องไอ้นี่อะไรนะมันเลือกปืนอิสระสวยตายมาวินาทีขึ้นแรงเอ้ยไม่ใช่ขึ้นแรงดิเนี่ยแบบผมไม่นอนไงเบอร์หน่อยนะทุกคนนี่ไม่ใช่สิบนี่ วู้ ก็แบบผู้เล่นเจ็ดปีอะครับเริ่มจะสิบแล้ว <laughs> เฮ้ยดีใจจริง ผมดีใจจัดเลย โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ นี่ โปรไฟล์เวลเจ็ดสิบ สุดจริง สุดจริง นี่ โปรไฟล์ โอ้โห ได้แล้ว <laughs> โคตรดีใจเลยอ่ะ โอ้ ก็มันเป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับแบบผมนะ แต่สำหรับผมก็ถือว่ามันมีค่ามากเลย เพราะว่าเราใช้เวลาทั้งชีวิตนะ ก็คือส่วนของการเล่นเกมอะเนาะ ก็คือว่าแบบเราเล่นมา อืม เจ็ดปี เล่นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปดอะ แต่ว่าเราเล่นปี สองพันสิบแปด ปลายๆ ประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ตอนนี้ก็เวลเจ็ดสิบแล้ว ดีใจจัดเลยอะ โอ้ย เวลเจ็ดสิบแล้ว <laughs> นี่นะครับทุกคน โอเค สวยอะ ผมภูมิใจละ เนี่ยแหละ <laughs> โอเค นี่ก็สามคนนะ ไอ้สองคนนี้ที่ผมแอดไปเนาะ ผู้สาว โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะทุกคน ผมโคตรดีใจเลย <laughs> มันแบบมัน มันปลื้มตามใจอ่ะ เออ คือแบบ อย่างที่บอกไปนะ คือแบบ นั่นแหละ โอเค มันก็เป็นของขวัญสำหรับผมที่ว่า เออ เราแก่แล้ว <laughs> สำหรับในเกมนะ เออ แบบว่าเหมือนเราแบบเราเล่นมาตั้งเจ็ดปี คือเป็นผู้เล่นที่แก่แล้วอะนะ ประมาณเนี้ย เออ ฟีลคล้ายๆประมาณนั้นแหละ โอเค ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากทุกคน มีแค่นี้แล้วกันนะครับ โอเค ก็เราจะจากลากับสามคนนี้แล้วกันเนาะ รวมผมด้วย โอเค ผมก็จะ เอ่อ สวัสดีทุกคน หรือบ๊ายบาย ไปแล้วครับ ทุกคน โอเค <laughs>